ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนท่านทำในวันนี้มาจากร้านดังร้านหนึ่งนะครับถ้าอีสานใต้นี่เขากินหมดเลยนะฮะ
ครับ
เขาเป็น
เจ้าแม่
เจ้าแม่แฟรนไชส์นะครับเขาก็ชื่อร้านคือคิดถึงเบเกอรี่
ครับ
วิธีการทำงานของผู้หญิงคนนี้เป็นวิธีการทำงานซึ่งมีหลักการและมีวิธีการที่ทำอย่างชนิดครอบคลุมได้อย่างแท้จริง
ครับ
ขนมที่ทำที่คิดถึงเบเกอรี่เนี่ยมีทั้งหมดร่วมสามร้อยชนิด
โอ้โห
สามร้อยเลยเหรอสามร้อยชนิดที่ว่านี่ส่งตามแฟรนไชส์ในในในอีสานใต้แล้วก็ในที่ที่คนมาขอไปบางคนก็มาขอไปเปิดเป็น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 แฟรนไชส์เลยเขาก็จะไปดูที่ให้ลูกค้าก่อนว่าที่ตรงนี้ทำขนมได้ไหมขายได้ไหมพูดง่ายๆว่าโง่เฮงหรือว่า
ทำเล
สถานที่ทำเลเนี่ยเหมาะสม
อ่ามี มีคนเดินผ่านบ้างไหม
ใช่
นะฮะ
เหมาะสมที่จะทำขนมหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ให้คำปรึกษาและถ้าเห็นว่าทำได้ถึงจะขายไม่ใช่ว่าใครซื้อก็ขาย
ฮะ ครับ
นะครับ
อ๋อดีดี
วันนี้คิดถึงเบเกอรี่เนี่ย เข้ามาในรายการเราเพราะว่าจะมาสอนเราทำกุ้งแผ่นทรงเครื่อง ซึ่งอันนี้ของเขาอร่อยจริงๆเขาทำอย่างไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพรพัฒน์สิงห์จากร้านคิดถึงเบเกอรี่ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยืนตรงนี้เลยค่ะ ยืนตรงนี้นิดนึงค่ะคุณพรพัฒน์ขาคิดถึงเบเกอรี่เนี่ยจริงๆมันเปิดที่ อีสานถูกไหมต้องเรียกงั้น
ใช่ค่ะ เปิดที่อ่าสาขาสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ แต่ว่าเรามีขายทั้งที่โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ แล้วก็ศรีสะเกษแล้วก็อุบลค่ะ
ครับนักแข่งรถก็ไปแข่งแล้วก็ไปกินกันนะครับไปกินกันเอาจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นก็ไปกินกันแล้วก็ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านกัน
ใช่
ใช่ไหมครับและที่ผมพูดเมื่อกี้อาขนมของเราเนี่ยมีเกือบสามร้อยชนิด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณเก่งจริงๆนะ และทั้งหมดมีแฟรนไชส์ทั้งหมดตอนนี้หรือสาขาจริงสักกี่สาขาละ
ตอนนี้มีสิบสี่สาขาค่ะ
สิบสี่สาขาทั่วอีสานใต้
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะระบาดเข้ามาถึงกรุงเทพไหม
อ่าตอนนี้เรามีในกรุงเทพมีอยู่ที่บางบัวทองค่ะ
อ๋อมี อยู่ที่บางบรรระบาดเข้ามาถึงแล้ว
อาอาครับไอไอระบาดเนี่ยเขาใช้กับโรคนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นโรคเหรอเป็นโรคเหรอ
ครับอา
เขาเรียกขยายดีไหมขยาย
โอเค ขยายขยายขยายคือผมจะพูดให้เขาแก้เขาไม่แก้ฮะเขาไม่แก้
เขาไม่แก้
ทำไมทำไมเขา
เขาก็เออระบาดก็ระบาดเออ
ทำไมทำไมทำไมสวยขนาดเนี้ยครับ
อ่าทานขนมของคิดถึงเบเกอรี่เยอะค่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้สุดขีด
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็มีทั่ว
ที่
เอ้ย
ประเทศ
บุรีรัมย์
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 บุรีรัมย์นะฮะแล้วจะไปทำไมสุรินทร์นะ
บุรีรัมย์ ไปงานช้างฮะ
สุรินทร์เรามี
ไปงานช้าง
มีไหม
มีค่ะมีที่สุรินทร์ด้วย
มีเหมือนกันไปงานช้างนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะวันนี้จะมาสอนทำที่เรียกกันว่ากุ้งแผ่นทรงเครื่อง
ใช่ค่ะ
ครับ
พร้อมไหมครับท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วดูพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับนี่คือที่ร้านนะครับนี่เขานะครับ อ่ะเริ่มต้นจากการทำ
เริ่มต้นจากนะคะเราก็นำพริกไทยขาวนะคะ เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ โขลกนะคะ แล้วก็พอเริ่มใกล้ละเอียดแล้วอะค่ะเราก็จะใส่รากผักชีนะคะลงไป ก็โขลกจนกระทั่งเข้ากันดีนะคะจนละเอียดค่ะแล้วก็พักไว้นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ให้นำเนยสดนะคะไปใส่ในกระทะทองเหลืองนะคะ
เนยนี่เนยจืดหรือเนย
อ่าตัวนี้เราจะผสมส่วนใหญ่ปกติแล้วที่เราใช้อยู่เป็นเนยจืดค่ะ
ครับแล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่น้ำพริกเผากุ้งนะคะหลังจากนั้นนำทั้งส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะขึ้นไปตั้ง
ครับ
บนน้ำร้อนนะคะเป็น
ส่วนผสมเท่าไหร่ครับเนยเท่าไหร่แล้วน้ำพริกเผากุ้ง
เราใช้เนยห้าร้อยหกสิบแล้วก็น้ำพริกเผากุ้งห้าสิบค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวสองร้อยแปดสิบกรัมนะคะ
ครับ ครับ ใส่ลงไป
ใช่ค่ะแล้วก็คน
แล้วเราไม่ได้ต้มโดยตรงนะท่านผู้ชมผ่านน้ำ
ใช่ค่ะเราใช้วิธีตุ๋นค่ะ
ตุ๋นนะครับตุ๋นมาเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นพอเข้ากันดีน้ำตาลละลายแล้วนะคะเราจะยกลงมาคนจนทั้งอุณหภูมิเหลือประมาณหกสิบองศานะคะ
ครับจึง
จึงจะใส่ไข่ขาวลงไป
เพราะว่าถ้าใส่ตอนที่มันร้อนกว่านี้
ไข่ก็จะสุกไปเลยค่ะใช่ค่ะ
มันจะสุกไปเลยนะครับนี่ครับคนให้เข้ากัน
ก็ ใช่ค่ะแล้วก็จะใส่รากผักชีแล้วก็ พริกไทยเม็ดที่เราโขลกไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะเติมพริกไทยป่นอีกสี่กรัมเมื่อกี้พริกไทยเม็ดห้ากรัมนะคะที่เราใช้
ครับ คราวนี้อีกสี่กรัม
ใช่ค่ะแล้วก็คนจนเข้ากันดีนะคะ
ครับ
จึงจะเติมแป้งอเนกประสงค์ที่ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะลงไปห้าร้อยหกสิบค่ะจะเท่ากับเนยพอดีค่ะ
เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยหก เท่ากับเนยพอดีครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ก็คนจนกระทั่งเข้ากันนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเราจะตักขึ้นมานะคะแล้วก็พักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในอุณหภูมิที่เย็นนะคะอาจจะเป็นตู้เย็นหรือว่าในห้องแอร์ก็ได้
ครับ ครับ
แล้วจึงจะนำมาปาดนะคะ
เอามาปาดในพิมพ์เหรอครับ
ใช่ค่ะใส่บล็อกนะคะซึ่งซึ่งตัวนี้จะบางมากค่ะคนปาดต้องใช้ความชำนาญสูงพอสมควรใช่ค่ะ
ครับ ครับ ต้องเก่ง ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะทำมาตกแต่งหน้านะคะด้วยผักชีสับนะคะแล้วก็กุ้งแห้งป่นนะคะที่เราโขลกเตรียมไว้
ครับ
ค่ะ
ที่คุณใส่ชุดขาวคุณเป็นพนักงานผ่าตัดเหรอครับ
<laughs>
แล้วเอาไป
เป็นชุดกราวของที่บริษัทแล้วก็เอาไปอบค่ะที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะเป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ
ครับ
หลังจากเอาออกมาแล้วตัวนี้นะคะเราจะไม่ทิ้งให้เย็นเพราะว่ามันจะแตกได้ง่ายต้องอุ่นๆเนี่ยค่ะต้องรีบตักขึ้นทันที
ครับ ตักขึ้นเลย
ใช่ค่ะเพราะแค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเขาก็จะเย็นเลยค่ะทันที
ครับผมเป็นอันเสร็จสิ้น
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ
กุ้งแผ่นทรงเครื่องครับ เห็นไหมว่าเขาทำงานเป็นเรื่องเป็นราว
เนาะ
ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักการวิชาการเลย
วิเป๊ะเลยครับเป๊ะเป๊ะเลย
เป๊ะ กี่กรัมกี่กรัม
และที่เธอพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าคนที่ทำเมื่อสักครู่ที่ปาดต้องเก่งมากเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
มีเหตุมีเหตุผลนี่เปิดใหม่ๆให้ดูเลยนะฮะนี่
ครับ ไม่ใหม่ให้ดูนี่
ใช่ค่ะ
คือที่เขาต้องเนี่ยเพราะว่า มันมันจะอร่อยหรือมันจะอะไรได้เนี่ยมันต้องบาง
ครับ
มันต้องบาง
แบบนี้ นี่ฮะ
อ่าฮะถือไปเลยฮะ
ใช่ค่ะ
และท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าคนที่ทำเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเด็กที่ช่วยทำเมื่อสักครู่นี้ ทำและก็สอนเรื่องนี้ทำเรื่องนี้อยู่ปะสิบปี
ใช่ค่ะก็อยู่กับเราต้องหลายๆปีไม่งั้นจะปาดแล้วมันจะหนาค่ะถ้าบางมากมันก็จะแตกไปเลยค่ะ
ถ้าหนาก็ไม่อร่อย
ใช่ค่ะถ้าถ้าหนาเนี่ยไม่อร่อยเลยถ้าบางมากเวลาตักปุ๊บมันจะแตกเลยทันที
เออ มันจะแตกเลย เพราะฉะนั้นกระบวนการมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบางมากเลยเนี่ย
นะที่จะทำ บางจริงฮะเขาทำได้
ค่ะ
บางบาง
บางมากๆเลยนะครับ เรากลับไปตรงที่เดิมสักนิดหนึ่งก่อนในตอนแรกที่เราเริ่มทำทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณไปได้ไอเดียว่าจะต้องทำแบบนี้มาจากไหน
เออคิดยังไง
เอ่อที่เมื่อก่อนเนี่ยค่ะในอดีตเนี่ยค่ะสูตรโบราณเนี่ยค่ะเขาจะเป็นคุกกี้กุ้งแห้ง
อืม
อ๋อ
แต่แล้วก็มีมานานมากค่ะเพียงแต่ว่ามัน หนาแล้วก็ไม่อร่อย
ครับ
คือเหมือนกับว่าคนอาจคนสมัยก่อนถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่อาจจะชอบทีนี้เราก็ลองมาคิดดูว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่ค่ะมีเด็กๆเยอะ
ครับ
ทำยังไงถึงจะให้ขนมเนี่ยค่ะเด็กๆชอบกินเพราะมันเป็นขนมที่ใส่กุ้งแห้ง
อืม
แล้วก็ต้องใส่รากผักชีด้วยผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
เราก็เลยมาประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยกลายเป็นกุ้งแผ่นทรงเครื่องตัวนี้ค่ะ
อืมเป็นลักษณะนี้ออกมา
เพราะว่าครั้งแรกเราลองทำแบบโบราณแล้วปรากฏว่าคือเหมือนลูกค้ายัง อาจจะเหมือนเด็กๆเงี้ยค่ะจะไม่ชอบทานแต่ผู้ใหญ่ก็จะชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้เวลาที่คุณทำจริงไอ้กุ้งที่พูดเนี่ยมันต้องเป็นกุ้งเนื้อก็ตัวใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะต้องเป็นกุ้งเนื้อตัวใหญ่และต้องไม่มีเปลือกค่ะ
อืม ต้องไม่มีเปลือกด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันต้องจืดด้วยนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะต้องจืดเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อทุกครั้งเนี่ยค่ะเราจะต้องชิมทุกครั้ง
อืม ที่จะซื้อกุ้งมาก่อน
ใช่ค่ะเพราะกุ้งบางครั้งไม่มีเปลือกก็จริงตัวใหญ่แต่กินไปแล้วจืดไม่มีรสชาติของกุ้งก็จะใช้ไม่ได้
นะ
ค่ะ
เรื่องมันเยอะ
<laughs>
เรื่องมันเยอะ
น้ำพริกเผาก็เราก็จะทำเองเป็นน้ำพริกเผากุ้งเหมือนกันค่ะ
น้ำพริกเผาต้องเป็นน้ำพริกเผากุ้งเหมือนกัน
ทำเองด้วย
เท่านั้นใช่ค่ะ
และทำเองด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกๆเราซื้อแล้วมันก็จะเค็มอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องมาทำสูตรให้เข้ากับ
อืม
อืม
ขนมของเราพอดี
เฮ้อสมควร
รสชาติรสชาติ
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับรสชาติอร่อยมากแต่ที่สำคัญมากความอร่อยคือใช้คำว่ามหัศจรรย์
อืม
มาก
ว่าเวลาเข้าไปในปากมหัศจรรย์มาก บางยิ่งกว่ากระดาษเลยนะฮะ บางยิ่งกว่ากระดาษแต่รสชาติครบถ้วน
คุณปรพัฒน์ต้องบอกว่าวิธีกินที่ถูกเนี่ยว่ามันยอดเยี่ยมจริงเนี่ยเธอเทสวิธีการกินก็คือเธอใส่เข้ามาในปากและแค่ดันนิดหนึ่งเท่านั้นถือว่าใช้ได้
เพดาน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ต้องไม่ออกแรงเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไม่ออกแรงเคี้ยวต้องว่าดันต้องดันนิดหนึ่งกรึบแล้วก็ถือว่าอันเนี้ยเธอทำได้ถูกต้องแล้วบางพอแล้ว
เอาเหรอตาย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ๋อใส่ไว้ในปากแล้วก็ดันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโอ้ใส่ขนาดนั้นดันไม่ไหวนะโอ้โหใส่ไป
อ่า ไปกันนะดันไม่ไหว
ใส่ขนาดนั้นไม่ต้องดันแล้วครับช่วยเคี้ยวหน่อยก็ได้นะคุณใส่ทีเป็นปึกเนี่ยนะอย่างนี้จะดันไหวเหรอฮะ
ไหว
ดันไหวอีกเหรอ
นี่เหมาะสำหรับคนคนแก่คนเฒ่านะฟันฟางน้อยๆนะ
อืม
ใช่ค่ะ
งับบึกอับก็กลืนเลยอะ
ใช่ค่ะ
นี่เหมือนพี่ณวัฒน์ใส่ฟันปลอมเงี้ยไม่ต้อง
ละเอียดเลย
เนยเนยนี่ต้องเป็นเนย
เออแปลกมาก
คือเนยเนี่ยค่ะปกติเราใช้เนยจืดแต่ว่าเนยอะค่ะต้องปกติทุกวันเนี้ยค่ะในท้องตลาดจะมีเนยหลายเกรด
อืม
ต้องเลือกใช้เกรดที่ดีเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะไม่มีกลิ่นหอม
เหรอ
แล้วก็จริงๆแล้ววัตถุดิบอะค่ะที่ต้องพิถีพิถันมากก็คือหนึ่งพริกไทย
มัน อืม
นะคะอันนี้สำคัญมากต้องดี
ต้อง ต้องดีสด
ใช่ค่ะพริกไทยนี่เป็นอันนี้ที่เราใช้เป็นของจันทบุรี
ต้องหอม อืม
ค่ะพริกไทยแล้ว
อืม
ต้องหอมเลย
ก็น้ำพริกเผา
อืม
น้ำตาลที่ใช้เนี่ยค่ะเป็นน้ำตาลมะพร้าวเรียกว่าน้ำตาลน้ำหนึ่งก็คือจะไม่ผสมน้ำตาลทรายหรือว่าแบะแซเลย
อืม อืม
เฉพาะน้ำตาลเนี่ยค่ะถ้าเราหยิบขึ้นมาทานมันจะเหมือนกินขนมเลยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะตรงแถวๆ
ชอบมาก
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ทุกคนพอพูด
ลองชิมดูค่ะ
เด็กๆกินเป็นขนมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะเหมือนเรากินทอฟฟี่อย่างเงี้ยค่ะ
ละลายในปาก
อืมคาราเมลมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเราต้องไปรอที่เตาต้มน้ำตาลเนี่ยค่ะเขาจะทำให้เราได้วันละเจ็ดกิโลเขาจะสะสมพอได้สามสิบกิโลแล้วเราก็จะไปเอาทีหนึ่งที่อัมพวา
อืม โอ้โห
ฮะ
ผมเคยพูดหลายทีแล้วฮะเรื่องน้ำตาลเนี่ยเคยพูดหลายทีแล้วเชื่อไหมว่า เล่าอีกทีหนึ่งก็ได้นะไร่หนึ่งไร่หนึ่งเนี่ยทำได้วันหนึ่งห้ากิโลเองนะครับ
หนึ่งไร่เนี่ยนะ
หนึ่งไร่เต็มๆอ่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยทองคำชัดๆนี่คือทองคำและสีก็เหมือนทองคำอยู่แล้วน้ำตาลโตนดเนี่ย
ใช่
ค่ะใช่
นะมันหายากขึ้นทุกวันทุกวันและเดี๋ยวนี้มันก็ผสมโน่นผสมนี่ผสมนั่นกันเยอะๆ
ใช่ค่ะใช่
แต่เวลาเขาทำขนมสูตรของเขานี่เขาผสมไม่ได้เขาก็เลยต้องไปหา จากแหล่งและหาจากคนที่เชื่อถือได้
ใช่ค่ะต้องไปเห็นเลยอะค่ะว่า
นะ
คือทำแบบนี้จริงๆแล้วเราก็ซื้อกับเขามาเกือบสิบปีแล้วค่ะเขาก็จะเก็บไว้ให้เราตลอด
อืม คุณวรพัฒน์ครับไอ้นี่มันเวลาขายนี่ขายกระป๋องเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
หกสิบแปดบาทค่ะหนึ่งกระป๋อง
หกสิบแปดบาทนะครับ เออทำไมคุณไม่ขายเจ็ดสิบครับ
ก็เวลาปกติคือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราขายเจ็ดสิบเราก็
มันดูแพง
แพงไป
สงสารลูกค้าใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อถ้าสงสารลูกค้าคุณขายสักยี่สิบก็ได้ครับ นะฮะ
ขาย
ฮะ
ยี่สิบก็สงสารเจ้าของร้าน
ขาย ขายแค่พออยู่ได้ค่ะสงสารตัวเองด้วย
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า
อืม จิมมิก
กิมมิคคือเหมือนกับ
บวกแล้วสวยค่ะ
ไม่ถึงเจ็ดสิบ
เหมือนกับเราซื้อเสื้ออย่างเงี้ย
อืม
ตัวทุกตัวตัวละเก้าสิบเก้าบาทเอาจริงๆอ่ะมันก็คือร้อยหนึ่งแหละ
ร้อยหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าใครจะใครจะใครจะ
มา ร้อยตัวจริงๆก็ร้อยไง
เออ
ซื้อแล้วเขาทอนบาทเอาไหม
เอาฮะ
สบายใจ
ขอบคุณมากวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรพัฒน์ขอขอบคุณร้านคิดถึงเบเกอรี่ใครก็ตามที่เป็นแฟนคิดถึงเบเกอรี่อยู่แล้วก็ให้รู้ว่าเนี่ยตัวจริงเสียงจริงมาอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็ได้นำสูตรซึ่งเป็นสูตรเด็ดของเขาเรื่องนี้เอามาบอกกับเราคือกุ้งแผ่นทรงเครื่อง
ครับ
ค่ะ
อยากจะลองทำก็ไปลองทำดูแต่ถ้าทำไม่ได้ค่อยๆทำไปมันก็จะมีความสุขค่อยๆทำไป
ใช่ค่ะใช่
ค่อยๆฮะ
มันถึงจะมีความสุขคุณทำอาหารมากี่ปีละ
ถ้าทำอาหารจริงๆก็น่าจะสักยี่สิบไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าปีเพราะว่า
ยี่สิบห้าปีแล้วคุณอายุยี่สิบแปดคุณทำตั้งแต่สามขวบนั่นเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากป่ะมาก
<laughs> ดีใจมาก
ออกไปทางมากเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณไปก่อนนะครับแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งห้าคนมีความสุขและอร่อยมากๆสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มาจังหวัดอำนาจเจริญไม่กินลาบเป็ดที่ร้านลาบเป็ดคนลือถือว่าผิด
เอาจริงๆนะไม่มีอะไรสู้ลาบเป็ดได้ลาบเป็ดอร่อยที่สุด
เข้มข้น
เด็ดสะตีสุดๆคุณพี่ครับคือที่บ้านผมมีเป็ดอยู่หลายตัวนะครับ
กินของเขาเถอะอย่าไปฆ่าของเราเลย
แจ้งว่ายำไข่จระเม็ดมังคุดครับ ไอ้มังคุดเนี่ยที่ว่ามันเป็นผลไม้อะมันไม่น่าจะเข้ากันเลยแต่พอเข้าไปในปากคุณณวัฒน์
ทั้ง อร่อยมากและสดชื่น
คือมันอร่อยกลมกล่อมมันเปรี้ยวพอดีมันหอมพอดี
เรากินเราก็ต้องเจาะไข่แดงที่บอก
มันจะน่าเกลียดไหมระดับผมอายุผมแล้วจะไปเจาะไข่แดงอะไร
ไม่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 
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง